มีผู้ปกครองของเด็กป.6 เขาบอกว่าลูกเขาถูกรุ่นพี่ค่ะม.1 กับม.6 หลอกขายรหัสเกมวันไหนไม่ให้นะคะทำร้ายร่างกายมีหนำซ้ำพอเอาไปให้แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมน้องไม่มีเงินทำไงอ่ะ
สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นที่ว่าเด็กที่โดนขู่เนี่ยต้องไปขโมยเงินป้าเอาเงินเนี่ยมาให้กับรุ่นพี่นะครับ
จนมาทราบว่าสุดท้ายเอาไป 40,000 นะ
เพื่อซื้อรหัสเกมกัน โดยระบุว่ามีการโอนเงินตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันหลายพันเกือบหมื่นนี้ก็มีนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถใช้รหัสเข้าเกมได้
ทีมข่าวก็เลยคุยกับน้องปุ้มคนนี้นะครับ ก็ว่าไอ้เกมที่ว่าเนี่ยชื่อว่าเกม Roblox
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 คุณผู้ชมเชื่อไหมผมเห็นข่าวนี้ปุ๊บนะ ผมปวดหัวเลยคุณผู้ชม เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ควรเกิดไม่น่าเกิดแต่มันก็เกิดครับกับบนประเทศไทย นะครับย้ำว่าประเทศไทย คือเป็นข่าวที่มาจากไทยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หลายช่องข่าวครับทำข่าวแล้วเพราะเรื่องนี้ครับมันไม่ใช่แค่การที่โกงเกมนะครับหรือโกงตังค์แต่เป็นการที่ทำร้ายด้วยคุณผู้ชมครับและขู่เอาเงิน ซึ่งเรื่องเกิดครับกับระหว่างเด็กป.6 ที่เป็นเหยื่อนะครับกับ รุ่นพี่ม.1 กับม.3 ย้ำนะว่าม.1 ม.3 แค่ม.1 ม.3 ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่คนอายุ20กว่าไม่ใช่ม.6 ไม่ใช่มหาลัยไม่ใช่ปี1ปี2แต่เป็นม.3 กับม.1 ที่โกงไม่พอครับ ทำร้ายด้วย อันนี้ต้องใช้ว่าเป็นเรื่องนึงที่มันก็น่าแบบ ไม่น่าเชื่อนะเว้ยที่จะเกิดและยิ่งวิเคราะห์หนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้มัน ไร้เหตุผลมากและ ทำเพื่ออะไร นะคุณผู้ชม ก่อนที่เข้าเนื้อหาคลิปนะคุณผู้ชมครับติดตามช่อง BadForm เลยนะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสารใหม่ของ Roblox รวมถึง ช่องของใน TikTok แล้วก็ ช่องกากาอนิเมะนะครับในบิลิบิลินะคุณผู้ชมนะ เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอพูดสรุปข่าวก่อนนะหรือถ้าใครที่อยากฟังข่าวเต็มๆนะครับดูได้ที่ช่องอย่าง PPTV Amarin แล้วก็ โมโนนะคุณผู้ชมครับสามช่องนี้เป็นคลิปอยู่นะครับซึ่งข่าวเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าน้องป.6 ครับแกซื้อรหัส Roblox ครับมาเยอะมาก คือต้องใช้ว่าเยอะนะครับมากกว่า1อัน ซึ่งซื้อไปหลายครั้งมากครับ ผ่านทางรุ่นพี่นะครับต่อมารุ่นพี่นะครับต้องใช้ว่าเขาเนี่ย โกงนะคุณผู้ชมครับ แล้วไอ้โกงที่เนี้ยคือโกงไม่พอนะไถ่ตังค์ด้วยแกล้งน้องด้วยแล้วก็ทำร้ายน้องด้วยนะคุณผู้ชมฟังดูหนักนะครับและที่หนักยิ่งกว่าคือน้องแกครับต้องไปขโมยตังค์จากป้าครับคุณผู้ชมครับเพื่อมาจ่ายครับเพื่อให้ได้เล่นรหัส Roblox คือผมไม่มั่นใจว่าในเนื้อหาข่าวเนี่ยคือน้องเนี่ยแกขโมยตังค์เพื่อไปจ่ายเขา ให้เล่นรหัสต่อหรือโดนขู่ให้จ่ายนะคุณผู้ชมครับแต่เชื่อว่าน่าจะโดนขู่ให้จ่ายมากกว่านะครับกับรหัส คือไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้ผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าในข่าวเขาบอกว่าน้องโดนขู่แต่ไม่บอกว่ารหัสเนี่ยคือเขาเนี่ยจะโดนยึดคืนหรือเปล่าถึงต้องจ่ายแต่ที่รู้เนี่ยคือจ่ายเยอะมากเพราะครั้งละพันคุณผู้ชมครับจนเป็นหมื่น ในข่าวบอกว่าประมาณ 30,000 มั้งหรือ 20,000 ไม่ทราบเหมือนกันจำไม่ได้นะคุณผู้ชมครับแต่ที่รู้เนี่ยคือเยอะ เยอะมาก คือเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมต้องพูดนะครับอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคือเงินเนี้ย ไม่ควรเกิดเลยกับ เด็กป .6 คือฟังจากข่าวนะครับจะเห็นได้ว่าน้องแก เฮ้ยเติมเกมเยอะมาก เติมเกมตั้งแต่แรกเลยเหรอซื้อรหัสเลยเหรอแล้วก็ขโมยตังป้า คือถ้าใครที่ดูจากข่าวเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะมองว่าเฮ้ย ทั้งป .6 ทั้งม .1 ม .3 3คนเนี้ย หรือ2คนเนี้ย2คู่กรณีเนี้ยผิดทั้งคู่ ก็ใช่ครับผิดทั้งคู่แต่ประเด็นนึงคือน้องป .6 ทำไปทำไม ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นคนเล่นเกม Roblox นะจะงงว่าทำไมแต่ผมเล่นนะคุณผู้ชมครับผมเจอแล้วผมทราบดีว่าทำเพื่ออะไรนะครับแต่ผมงงว่าทำไมถึงซื้อเยอะมากคือผมครับอยากโชว์อย่างไหนให้ดูนะคุณผู้ชมครับ นี่ เป็นภาพ ในคลิปข่าวนะของ PPTV ที่โชว์ครับหลักฐานเป็นแชท ซึ่งช่องนี้ น่าจะเป็นช่องเดียวครับที่โชว์แชทนะคุณผู้ชมครับ นี่ครับในแชทก็ที่น้องทักไปนี่สีขาวกับน้องนะหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับน่าเป็นของน้องนะเนี่ยครับก็เนี่ย ที่ผมน่ะรหัสเอาไม่ให้อันนี้เป็นเด็กด้วยไงนะคุณผู้ชม มันจะชัดตรงนี้ครับตรงประมาณช่วงนี้นี่เริ่มชัดแล้ว รหัสได้ไหมมีรหัสอีกไหม ซื้อ พี่ขาย 1,000 นะ 1,000 นะครับย้ำว่า 1,000 ผมเชื่อว่าเด็กป .6 ใน คลิปเนี้ยในข่าวเนี้ย น่าจะไม่ได้พกตังค์ 1,000 ทุกวันนะครับ เชื่อว่าน่าจะขโมยป้ามาด้วยส่วนหนึ่งอันนี้ผมเดานะครับจากในเนื้อหาข่าว นะเพราะว่าคือแม่บอกว่าตอนที่เปิดกระเป๋าน้องอ่ะไปเจอตังค์น้องเยอะมาก 6,000 มั้ง ประมาณนั้นน่ะที่เห็นในกระเป๋าน้องซึ่งก็เชื่อว่า ไปทำไงมาแน่เลยแล้วก็เหมือนเขาจะเพิ่งทราบด้วยนะว่าน้องเติมเกมหรือซื้อรหัสในเกมนะผ่านรุ่นพี่ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะขโมยตังค์มาก่อนนะครับถึงจะเกิดเรื่องนี้ก่อนที่มันจะเป็นข่าวขึ้นมาก่อนที่มันจะเป็นแบบว่าโดนโกงนะคุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยครับ นี่ อันนี้อาจจะไม่ชัดมากโอเคครับซื้อ2รหัสนะครับ คือมันเบลอคุณผู้ชมครับผมซูมด้วยประเด็นอาจจะเบลอนิดนึงแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเป็น2รหัสนะคุณผู้ชม แล้วก็ ต่อมาครับนี่ แต่พี่ขาย 4,000 คือคนขายก็โหดนะเว้ย 4,000 1,000 4,000 5,000 แล้วก็ไหลครับไปเป็นหมื่นคุณผู้ชมจน 30,000 อ่ะ เยอะนะ มั่นใจว่าคนขายที่ตามตลาดมืดที่ผ่าน Facebook พวกนี้น่าจะขายไปถึง 5,000 นะครับ หรืออาจจะถึงวะไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ขายเยอะ คือประเด็นน่ะคุณผู้ชมครับคือน้องแกซื้อเยอะ แกไม่ได้ซื้ออันเดียวนะเว้ยแกซื้อ3 4 5รหัส ไม่ทราบว่าซื้อทำไมเยอะนะครับ ซื้อเยอะมากก็เนี่ยเป็น bacon hair แล้วก็ขายอีก 4,500 มั้งอันนี้ไม่เห็นมันเบลอ นะคุณผู้ชม คือซื้อเยอะมากครับรหัส ถามว่าทำไมอ่ะ ก็นั่นน่ะสิทำไม รหัส Roblox ครับ สมัครฟรีนะครับคุณผู้ชมครับแต่น้องแกซื้อไป 4-5 รหัส เชื่อว่าน่าจะเพื่อ เล่นเกมคุณผู้ชมครับอย่างเช่น blox fruit เดานะอันนี้เดานะอย่ากระทืบผมนะ <laughs> ผมแค่เดาเฉยๆคือ Roblox มันมีเกมเยอะไงแล้วด้วยความที่ว่าเฮ้ย รหัสเนี้ย มันเทพ blox fruit แต่ เกมอื่นไม่เทพ อย่างเช่น Jailbreak ไม่เทพ ทำไงอะซื้อต่อครับ <laughs> ผมไม่มั่นใจว่าน้องแกทำแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าแกทำอีกแบบหนึ่งคือซื้อทั้ง5อันเนี้ยเกมเดียวแต่มันจะดูเป็นอะไรที่ ไม่ make sense มากคุณผู้ชมครับกับการที่ซื้อหลายรหัสเพื่อเกมเดียวนะคุณผู้ชมครับ เชื่อว่าน่าจะซื้อหลายเกมด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับเกมหลายเกมแต่ถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะนะแล้วประเด็นนึงคือซื้อจนโดนโกงอ่ะคุณผู้ชมครับคืออย่างไรครับที่ต้องถามเลยคือ1ทำไมถึงซื้อเยอะ เพื่ออะไร2เจอกับรุ่นพี่ได้ยังไง อันนี้น่าถามมากเพราะรุ่นพี่2คนนี้เชื่อว่าน่าจะไม่เจอน้องก่อนน่าจะเจอผ่านที่ใดที่หนึ่งหรือไปทักน้องมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เชื่อว่า น่าเจอผ่านทางออนไลน์ซะก่อนถึงจะเจอด้วยกัน นะครับแต่ที่รู้เนี่ยคือน่าจะเห็นหน้าเห็นตาด้วยแหละปัญหาเลยคือ3คนเนี้ย2คู่กรณีเนี้ยคืออยู่ที่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็ถ่ายตังกันนะคุณผู้ชมครับ คือไม่แปลกใจที่มันจะเป็นเรื่องได้แต่มันฮานะเว้ยที่พ่อค้าขับโกงนะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามีสิทธิ์ครับไปถ่ายตังค์ครับลูกค้าได้ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นพ่อค้าที่โกงตังค์อะไรพวกนี้หรือว่าโกงรหัสพวกนี้ น่าจะไม่ทำกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าที่ม.1 กับม.3 คนนี้ทำนะคุณผู้ชม คือผมพูดอย่างนี้นะหยาบๆไปนะ น้องแกไม่น่าซื้อรหัสเลยอะ ไม่น่าโลภเลยอะ คือ ผมบอกเลยนะคุณผู้ชมครับ Roblox อะมันเล่นเกมฟรีนะเว้ย แล้วก็ไอการซื้อรหัสเนี่ยเชื่อเถอะซื้อมาไม่ได้เล่นหรือซื้อมาก็เล่นแป๊บเดียว คือรหัสที่คุณซื้อมาผ่านการฟาร์มอะครับเพื่อให้คุณเนี่ยเล่นง่ายขึ้นแต่มันขาดครับความท้าทาย มันขาดครับความใช้เวลามันขาดครับความภูมิใจ แล้วหนังซ้ำครับคุณผู้ชมครับคือเสียตังค์ด้วย 1,000 ถามว่า 1,000 เนี้ยเอาทำไงได้ เอาไปเติมเกมได้นะเกมอื่นนะครับหรือเติมเครื่องแต่งกาย แต่เขาไม่ทำเขาไปซื้อรหัสมาดอง5อันซึ่งถามว่าเพื่ออะไรไม่ทราบเหมือนกัน แล้วอีกข้อหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ผมสงสัยมากคือไอ้ที่ซื้อทั้งหมดเนี้ยก่อนที่จะมีดราม่าเนี่ยก่อนที่มันจะโดนไถ่ตังค์เนี่ย ก่อนที่มันจะโดนแกล้งเนี่ย ขโมยตังค์ป้าไปหรือเปล่า คือในข่าวเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยขโมยตังป้าไปนะครับเพราะว่าป้าเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนด้วยขโมยไปเป็นหมื่นเป็นพันอะไรพวกเนี้ย เพื่อซื้อรหัสครับของรุ่นพี่เขาแล้วก็ใช้หนี้นะครับไม่หนี้ดิต้องเรียกว่าโดนไถนะคุณผู้ชม นั่นนะครับเลยสงสัยว่าตั้งแต่แรกเลยอะที่ซื้อมา 1,000 น่ะ ขโมยมาหรือเปล่า เชื่อว่าน่าจะขโมยมานะเพราะว่า 1,000 นะครับป.6 ไม่น่าถือ 1,000 นะคุณผู้ชมนะกับเด็กป.6 ถ้าบ้านไม่ได้แบบมีตังค์เยอะนะแล้วในข่าวคุณผู้ชมครับ คือชัดเจนนะว่า สภาพบ้านน้องอ่ะน่าจะไม่ถึง 1,000 ต่อวันนะครับหรือ1สัปดาห์ที่ถือตังค์ไปนะคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้ว่ามันชัดเจนนะเว้ยว่าเจ้าตัวครับเด็กป.6 ก็ไม่ได้ดีแต่แรก คือ ต้องเข้าใจว่า คุณผู้ชมต้องพูดอย่างหนึ่งเลยนะเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่โลภครับ ไม่เกิด จริง แบบเฮ้ยอยากได้รหัสอะแต่ ฉันฟาร์มดีกว่าจบป.6 นะครับ เวลาในการเล่นเกมมันเยอะนะ หลายวันโอ้โหเล่นได้สบายอะโอ้โหสมไม่ต้องกลัว เล่นเกมได้สบายเลยหลายวันฟาร์มเกมก็ได้ไม่ฟาร์มเราซื้อเยอะมากด้วยอันนี้ผมเลยงงว่าทำไมนะคุณผู้ชม เห็นข่าวนี้ผมมึนตึ๊บเลยนะคุณผู้ชมเอาจริงมึนตึ๊บมาก มึนตึ๊บที่ว่าเนี่ยคือ Roblox เนี่ยเป็นข่าวอย่างไร ช่วงนี้ข่าวไทยนะครับ Roblox ขึ้นเยอะนะมากกว่า GTA มั้งตอนนี้เอาจริงไหนจะข่าวเรื่องของตอนนู่นนะครับประมาณปี2ปีก่อนเรื่องซาตานอ่ะแล้วก็ล่าสุดตอนนี้แล้วก็ตอนไหนว่าที่ช่องข่าวเอาไปพูดอ่ะคุณผู้ชมไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือก็มีบ่อยนะเว้ยมากกว่า GTA มั้งตอนนี้เอาจริงนะครับแต่เรื่องนี้เราบอกไม่ได้ผิดนะหลายคนทราบดีในข่าวก็โอเคคือเขาบอกว่าผิดที่น้องไปซื้อนะแต่ก็ย้ำนะครับว่า จะเล่น Roblox เนี่ยไม่จำเป็นจริงอย่าซื้อรหัสนะ มันไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลยจริงๆแล้วก็ ถ้าซื้อนะครับย้ำนะว่าอย่างน้อยอ่ะซื้อที่พวกงานที่ซื้อแบบเชื่อใจได้เรื่องนี้มันผิดตั้งแต่การที่ว่าน้องเนี่ยก็ซื้อผ่านทางรุ่นพี่เลยเพราะรุ่นพี่เลยเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้ว่าเชื่อถือไม่ได้นะครับเอาจริงคนแปลกหน้า นะ คือผมไม่ได้ support ในการที่คุณซื้อรหัสเถื่อนนะครับหรือรหัสจากงานใต้ดินในพวกนี้นะแต่ว่าถ้าพูดจริงเลยนะ ซื้อผ่านร้านครับคุณผู้ชมผ่านร้านต่างๆที่คนเชื่อถือได้ นั่นแหละครับดีกว่าไปซื้อกับ คนข้างกายครับ ที่สามารถมาไถ่ตังค์คุณได้นะคุณผู้ชมครับนะ เรื่องแนวจริงเลยคือทั้งคนที่เป็น พวกคนที่ชอบซื้อรหัสต่างๆทั้งคนที่เป็นคนง่ายทั่วไปต่างถามเขาว่า ทำเพื่ออะไรนะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เนาะสำหรับเรื่องนี้นะหลายคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปช่องผมเนี่ยป.6 เนี่ยหรือประมาณต่ำกว่านั้นเนี่ยน่าจะไม่มีใครที่เป็นแนวนี้นะขโมยตังค์นะครับขอเถอะ เติมเกมอ่ะอย่าขโมยตังค์นะครับมันไม่ดีคุณผู้ชมเพราะมันจะมีหลายเคสมากที่เด็กขโมยตังค์พ่อแม่ไปใช้เติมเกมหมด ยังมีคนทักผมอยู่เลยนะเว้ยที่แบบ เฮ้ย คุณ BadForm ครับ คือลูกชายดิฉันขโมยตังค์ไปเติมเกมหมดเลยทำยังไงดีขอตังค์คืนได้ไหมมันมีเยอะนะเว้ยมี 2-3 คนที่ทักผมแบบนี้มา มันไม่ใช่เรื่องที่ ปกตินะครับสำหรับผมอะมันเป็นเรื่องที่แปลกและไม่ควรเกิดด้วยนะครับในสมัยนี้เจนอะไรไม่รู้อะ ต้องใช้ว่าเป็นหัวขโมยเยอะนะครับคุณผู้ชมหัวขโมยตังพ่อตังแม่เนี่ยนะย้ำนะว่าอย่าขโมยตังครับเติมก็ขอเอาไว้ดีหรือถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเติม มันไม่จำเป็นเลยเว้ยกับ Roblox ของแจกก็เยอะนะเติมทำไม ของขายบางเกมมันก็ไม่จำเป็นมันเป็นแค่ cosmetic ก็มี ย้ำนะว่าเติมเกมอะเท่าที่จำเป็น ตังตัวเองนะรอประมาณนู่นนะครับประมาณตอนช่วง20 18 ปีขึ้นไปมีตังทำงานอ่ะค่อยใช้ตังซื้อเกมแต่ตอนเด็กเนี่ยอย่าหาขโมยตังค์นะครับหรือถ้าอยากเติมจริงขอพ่อแม่ดีกว่านะครับอย่าขโมยนะคุณผู้ชมมันไม่ดีนะครับมันเป็นการฝึกที่ ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับกับเด็กนะคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้ครับมีเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม